เลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใคร จะยกให้เธอไปทั้งใจ จะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียว อย่าทำให้เสี้ยวเราเลี้ยวลบได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจ จะมอบให้เธอไปทั้งกาย ขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
โอเคนะคะ สวัสดีกันอีกรอบนะคะ กับคณิตศาสตร์สไตล์ครูไข่มุกนะคะ วันนี้นิดนึงว่า นะคะใน ยุคโควิดนะคะ ไปที่ไหนก็อย่าลืมล้างมือนะคะ ด้วยเจลก็ได้ด้วยสบู่ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันโควิดให้ห่างไกลตัวเราไว้นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ช่วยชาติ โอเค วันนี้นะคะครูก็จะ มา พิจารณาซีตาเป็นเรเดียนนะคะ เรเดียนวันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือพายส่วน 3 โอเค พายส่วน 3 นะคะ ไปกันเลย ปกติเราก็วาดวงกลม1หน่วยขึ้นมานะคะ พายส่วน 3 ของเราหลักๆเลยก็คือพายเนี่ยมีมุมอยู่ที่ 180 แบ่งออกเป็น 3 ส่วน 3 หาร 180 ก็เหลือ 60 ฉะนั้นมุม 60 เนี่ยจะแบ่งครึ่งวงกลมออกเป็น 3 ส่วน 3 ส่วนมีค่าเท่ากับพาย ถ้า 1 ส่วนก็เท่ากับพายส่วน 3 ฉะนั้นถ้าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยพายส่วน 3 หรือมุม 60 ครูก็จะให้เส้นเป็นสีแดงนะคะ เส้นสีแดงของครูก็มุม 60 มุม 60 ก็มีค่าเท่ากับพายส่วน 3 นั้นเส้นต่อไปก็คือ2พายส่วน 3 ตรงนี้ก็เป็นพาย ฉะนั้นก็แบ่งออกเป็น 1 ส่วน 2 ส่วน แล้วก็ 3 ส่วน ถูกไหมคะ ต่อไปตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ 4 เป็น 4 พายส่วน 3 ตรงนี้เป็นส่วนที่ 5 ก็ 5 พายส่วน 3 ตรงนี้ก็เป็น 2 พาย โอเคไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็มาดูค่าของมันเนี่ยรอบที่แล้วก็ทำไปแล้วนะคะ ก็จะได้ว่าถ้าพายส่วน 3 พายส่วน 3 คือสมมาตรกับมุม 60 มุม 60 ค่า x x cos ก็คือ 1 ส่วน 2 ไซน์ด้านบนก็คือรูท3ส่วน 2 ส่วนลำดับต่อไปก็จะต่างกันอยู่ที่ จตุภาค ถ้าตกอยู่ในจตุภาคที่ 2 ก็ x ลบ y บวก ตกอยู่ในจตุภาคที่ 3 x ลบ y ลบ ตกอยู่ในจตุภาคที่ 4 ก็เป็น x บวก y ลบ โอเคค่ะ ถ้ามุม 60 เทียบกับเรเดียนพายส่วน 3 ที่เหลือก็เป็น 2 พายส่วน 3 พาย 4 พายส่วน 3 5 พายส่วน 3 6 พายส่วน 3 เท่ากับ 2 พาย โอเคไหมคะ ถ้าหนูจำตรงนี้ได้หนูก็น่าจะได้ ฉะนั้นครูก็จะทยอยลงเป็นพายส่วน 4 รอบที่แล้ว มารอบนี้เป็นพายส่วน 3 โอเคนะคะ เดี๋ยวมาคลิปหน้าก็จะเป็นมุม เหลือมุมอะไรอีก มุมพายส่วน 4 สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย